I got that fire, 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 fire for the dance floor. I got that fire, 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 fire for the dance floor. Turn it.
อย่าระบายค่ะรถติดค่ะกรุงเทพวันนี้เหมือนแบบว่าศุกร์สิ้นเดือนด้วยรถติดมากขอบอกเออ
ทำไงมาคะเวลาตอนมานี่มาไง
ก็ที่จริงถ้าเกิดมาเที่ยวสถานที่บันเทิงนะคะ ควรจะจอดรถไว้บ้าน แล้วก็มาแท็กซี่ค่ะ
แล้วมีเรื่องอะไรที่ happy สุดๆบ้างไหมคะตอนนี้
happy อ่ะเงินเดือนออก <laughs> อันนี้เรื่องจริง
พรุ่งนี้ใช้หมดเลยปะ
โอ้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวกลางเดือนไม่มีใช้สิ้นเดือนจนตายแย่เลย
คืออยากจะบอกว่าเป็นคนชอบดูมวยมาก ชอบพี่บัวขาวมาก มากมาก
อยากจะบอกว่าชอบพี่บัวขาวมากๆ
มากค่ะ
โอเคค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรที่ happy สุดๆบ้างไหมคะ
happy สุดๆก็คือแบบว่าเราแบบได้ใกล้ชิดกับคนที่เราชอบอะไรแบบเนี้ยแต่เราบอกใครไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นข่าวอะไรแบบนี้
ถ้าอยากจะบอกเขาได้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ
อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้สู้ๆนะที่พัทยา
เขาไม่ทำอะไรอ่ะ
เขาไปโชว์รายการแม็กมวยไทย
โอ้โห ก็เลยแอบจะบอกทางช่อง
เอออยากจะบอกเขาอะไรแบบนี้ เพราะตอนนี้เขาก็คงหลับแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ
เราไม่โทรไปบอกเขาหน่อยเหรอ
เขาไม่รับสายเราไง
ถ้าจะบอกได้ก็คืออยากจะบอกเขาว่าสู้ๆนะ
สู้ๆนะ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
คนเยอะมากค่ะ เยอะมาก รถติดมาก เยอะไปไหน
โดนทิ้งค่ะ
อ้าวทำไงอะทำไมโดนทิ้งอะ
เพิ่งจับได้ว่าแฟนมีเมียอยู่แล้ว
เฮ้ยแล้วเราทำไงอะแล้วเราทำไงด่าเลยปะ
ไม่ด่าทำใจเพราะเราถือว่าเราเป็นน้อย
เฮ้ยทำไม่ได้ดิ
ไม่ไม่เหมือนเรามาที่หลังก็ไม่อยากทำบาปอะค่ะ เหมือนเขาเออมีเมียแล้วก็โอเคเป็นนางเอกไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเป็นนางเอกไปนะคะ
เกือบเกือบเกือบนางเอกเกือบนางเอก
ถ้าอยากจะบอกเขาได้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ
มีเมียแล้วก็บอกตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเกิดแบบเออเคลียร์ปัญเคลียร์ปัญหากันได้แบบเออวันไหนลงตัวก็โอเคค่ะ
กลับมาคุยกันใหม่
ค่อยกลับมาคุยกันใหม่เคลียร์กันได้แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
อะไรนี่อ่ะไม่มีเรื่องอกหกอกหักกับเขาบ้างเหรอ
ก็ ก็ผู้ชายก็ไม่มีอะค่ะ เออ
ก็ไม่มี
ไม่มีโสดโสดรอผู้ชายดีๆอะค่ะ
อ๋อโอเคนะคะโสดรอผู้ชายดีๆอะแล้วถ้าอยากจะบอกกับผู้ชาย จะบอกว่าอะไร
จะบอกว่า ขอให้มึงโชคดีแล้วกัน ขอให้โชคดีเรื่องของมึงแล้วกันเดี๋ยวมาพบมาเจออีกเลย
ตอนนี้นะคะมีเรื่องอะไรที่ happy สุดๆบ้างไหมมีเรื่องเศร้าแล้วก็ต้องมีเรื่อง happy มาในตัวใช่ไหมมีไหมมีไหมมีไหม
อะไรอ่ะ ตอนนี้ happy เหรอ
เพื่อนฝูงงานงาน
ไม่มีอ่ะ ตอนนี้แบบเศร้ามาก ไม่มีเรื่อง happy เลย จริง
แล้วทำไงเศร้าขนาดนี้มีวิธีแก้ปัญหาไงบ้าง
ก็ต้องมาเที่ยวค่ะ มาเปิดโลกกว้างใหม่ๆ อะไรอย่างงี้
มีไหมคะเรื่อง happy
happy เหรอ happy การเรียนค่ะ การเรียน perfect มากค่ะ
เกรดดีเหรอ
เกรดดีมากค่ะ
ไม่ใช่ว่าได้คะแนนเยอะ ดีด็อก
ได้ดีด็อกมีค่ะ
อะไรคะอะไรคะระบายเลย
ก็แบบเออชอบรุ่นน้องคนนึงทุ่มเทให้หมดเลย แต่แบบ เออไม่ให้ความหวังอ่ะ สุดท้ายแบบ คบอ่ะคือทุ่มให้ทุกอย่างเปลี่ยนให้ทุกอย่างเลิกเที่ยวเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่เออคบมันคนเดียวดูแลให้เต็มที่เออขับรถไปส่งอะไรอย่างงี้สุดท้ายแม่งทิ้ง
อ้าวแล้วเราทำไงอ่ะมันทิ้งอย่างเงี้ย
เสียใจ
แต่ทำอะไรไม่ได้หรอ
ใช่
แล้วเราวันนี้ hurt ไหมเนี่ย hurt ไหม
ไม่ hurt
ไม่ hurt happy หรอ
คือพอเห็นมันคบกับมีคนใหม่ปุ๊บอ่ะมีใช่ไหมมีบ้าง
อ๋อเรามีเลย
ใช่เออ
ก็คือใครใครมักอยากมีก่อนเออมีบ้าง
ใช่ แบบมีประชดกันเลยเออชนกันเลยว่าของใครมันจะดีกว่าคบนานกว่า
อ่า
แต่คือที่ภูมิใจอย่างหนึ่งของของเราอ่ะคบมานานแล้วแต่ของมันอ่ะเปลี่ยนไปสามคนแล้วแต่ของเราเปลี่ยนแค่คนเดียวว้า
อ๋อ
ดีอ่ะอ่า
ดูดีกว่าเยอะนะอ่ะแล้วมีเรื่องอะไรที่ happy สุดๆบ้างไหมคะตอนนี้
ก็ happy สุดก็คือคนที่คบอยู่ตอนนี้ก็คือเขาเข้าใจเราทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องอดีตจนปัจจุบันนี้เขารับเราได้ทุกอย่างทั้งเที่ยวทั้งอะไรอย่างนี้ คือเขาก็รับได้ทุกอย่างก็แบบเขาก็ดูแล take care ดีเออตอนนี้ดีใจก็คือ ตัดสินใจเลือกคบคนที่รักเราดีกว่าเราไปรักเขา
อ๋อ
อ่า
แล้วแล้วมีอะไรอยากจะบอกคนคนนั้นได้อยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ
คนเก่าอะเหรอ
คนเก่าก็ได้คนใหม่ก็ได้เอาบอกคนเก่าก่อน
บอกคนเก่าเหรอ ขอให้เจออย่างที่เจอ
แล้วบอกคนใหม่ว่าอะไร
ก็ ทนรับนิสัยเขานานๆนะ
น่ารักเนาะ
ไม่มีวันนี้อารมณ์ดีเลยออกมาเที่ยวจะระบายอะไรอ่ะ
ใช่อารมณ์ดีค่ะ
มาแดน
วันนี้อารมณ์ดีไม่มีเอ่อเรื่องไม่มีเรื่องเครียด
ไม่มีเรื่องเครียดเจ้านงเจ้านายอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
มีแต่เรื่องหัว
อ่ะแล้วเรื่อง happy สุดๆเนี่ยที่บอกไปว่าไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลยมีเรื่อง happy สุดๆคือเรื่องอะไรคะ
เอ่อ happy สุดๆแล้วค่ะเออวันนี้มาเที่ยวกับแฟน happy ค่ะ
happy เนาะ
เนี่ยค่ะมีเรื่องอะไร happy บ้างคะ
มาเที่ยวพี่ๆ happy มากๆ